สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้นะครับมาดูสื่อนะครับโหมหนักเลยนะครับในดีลของอูการ์เต้แต่วงในฝั่งลิเวอร์พูลยังออกมาแย้งเรื่องนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังรวมไปถึงไบรตันนะครับเปิดทางแม็คอัลลิสเตอร์ในการย้ายทีมอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็พรีวิวลิเวอร์พูลเจอกับเลสเตอร์ติดตามได้ในข่าววันนี้ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ SUZUKI SWIFT GL NEXT Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดมาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นชุดแต่งสไปเดอร์รอบคันชุดสติกเกอร์ จี แอล Next Edition พร้อมเสริมเอกลักษณ์แต่งบริเวณคอนโซลลายประตูเป็นลายเคปลาจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะครับเต็มที่กับพลังหัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะการขับขี่พร้อมกับระบบความปลอดภัยครบครันนะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับถ้าอยากได้รถดีๆไปเลยนะฮะที่โชว์รูม Suzuki หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th ดูข้อมูลเพิ่มเติมต่อได้เลยนะครับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับ <coughs> ก็มาครับเริ่มเริ่มต้นไล่เรียงวันนี้กันนะแต่ก่อนอื่นนี่ต้องบอกกันนะดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki นะครับ อ่ะวันนี้ขอ เกริ่นด้วยเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเจอร์เก้นคล็อปครับเมื่อวานนี้ก็สัมภาษณ์ก่อนเกม ที่เจอกับเลสเตอร์คือแถลงข่าวส่วนใหญ่มาวันศุกร์ตลอดทุกคนน่าจะทราบ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเตะกับเลสเตอร์ วันจันทร์นะครับ แน่นอนนักข่าวก็ถามหลายเรื่องหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือแบบ เจอร์เก้นคล็อป สมมุติถ้าลิเวอร์พูลพลาด top four จริงๆเนี่ย มันจะดึงมันจะกระทบกับการดึงผู้เล่นไหมแบบความดึงดูดอะไรแบบนี้ ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกจะจะกระทบหรือเปล่าเจอร์เก้นคล็อปก็ย้ำนะครับว่า เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังดึงดูดนักเตะได้ต่อให้ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลเป็นทีมใหญ่เป็นทีมที่มีเสน่ห์ดึงดูดนักเตะได้แม้ไม่ได้ไป ยู ซี แอล ก็ตามแต่เพราะเรา อีกอย่างหนึ่งเพราะเรายังเราเป็นทีมที่ดีด้วยและ ถ้าเราได้รับอนุญาตให้คุยกับใครก็ตามเราก็ไม่เคยไปขายฝัน เรื่องการันตีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับนักเตะนักเตะทุกคนรู้สถานการณ์ดีตอนที่คุยกับลิเวอร์พูลว่ายังไงหลายๆคน ที่คุยด้วย อยากจะเข้ามาสร้างยุคใหม่ไปด้วยกันมากกว่าที่จะมาแบบว่าชุบมือเปิดประสบความสำเร็จอยู่แล้วเข้ามาสานต่อแต่แบบมีหลายคนที่อยากจะเข้ามาสร้างสิ่งใหม่ อ่ะดังนั้นคล็อปเชื่อว่าซื้อนักเตะใหม่ได้ต่อให้เราจะพลาด ยู ซี แอล พลาดไป ยู ซี แอล ในปีหน้าก็ตามนะครับแต่แน่นอนการพลาด ยู ซี แอล ไม่ใช่เรื่องดีคล็อปย้ำไม่ใช่เรื่องดี และยิ่งถ้าเกิดเป็นการพลาดในระยะยาวสมมติพลาดติดต่อกันหลายปีอันนั้นไม่ดีแน่ อ่ะแต่การพลาดแค่ปีเดียวอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องปกติที่ทีมก็จะมีสะดุดกันได้ นะครับ ทีนี้ อ่ะลิงก์ที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นพอจอยนะก็เขียนเรื่องที่คล็อปพูดนั่นแหละแต่เขามีเสริมข้อมูลในเนื้อในนั้นที่สำคัญและน่าสนใจมากพอจอยบอกว่าในเรื่องของการเสริมทัพเนี่ย แม็กอลิสเตอร์กับเมสันเมาส์นะอ่าเป็น สอง top นะเมาส์กับอลิสเตอร์นะเป็นสอง list รายชื่ออันดับแรกที่แบบ อยู่บนสุดอะ confirm และในส่วนของเมาส์เนี่ย นะ คือเขาบอกว่ามีการเจ็ดสิบล้านที่เชลซีตั้งเอาไว้นะเบื้องต้นสำหรับเมาส์นะเขาบอกว่ามันเป็นการโกงเกินไปกับนักเตะที่เหลือสัญญาปีเดียวถ้าเทียบกับที่เชลซีไปซื้อสเตอร์ลิงมาจากแมนซิตี้ที่เหลือสัญญาปีเดียวเหมือนกันซื้อมาแค่สี่สิบกว่าล้านสี่สิบเจ็ดล้านอ่ะแล้วคุณจะมาขายเมาส์เจ็ดสิบล้านซึ่งอันนี้เป็นการโกงราคาที่เกินจริงอ่าพอจอยก็เขียนแบบนั้น นะครับ ส่วน พอจอยบอกเลยว่าหลังจบซีซั่น จบซีซั่นปุ๊บลิเวอร์พูลจะ เดินเครื่อง คุยเจรจากับนักเตะเป้าหมายทันทีแต่ต้องรอจบซีซั่นก่อนเหมือนแบบสมมติว่าอ่ะจบซีซั่นปุ๊บลิเวอร์พูลอาจจะเข้าไปคุยกับเชลซีลิเวอร์พูลอาจจะเข้าไปคุยกับไบรตัน ทันทีเลยแต่ต้องรอซีซั่นจบก่อนในการคุยกับสโมสรลิเวอร์พูลจะรอก่อน มันเป็นระเบียบมันเป็นธรรมเนียมด้วยแหละครับจะไปคุยตอนนี้มันก็น่าเกลียดเขากำลังสมาธิโฟกัสในเรื่องของการ อ่าในลีกกันทั้งนั้นทุกทุกทีมใช่ไหมฮะเราจะไปคุยตอนนี้น่าเกลียดก็ต้องรอหลังจบซีซั่นซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทีนี้อีกหนึ่งแหล่งข่าวครับคริสบัตคอมนี่ก็น่าเชื่อถือเหมือนกันของเทเลกราฟครับ เขาก็บอกเหมือนกันแต่อันนี้เขาจะพิมพ์อีกแบบหนึ่งว่าเขาจะใช้คำว่า considering นะครับ กำลังตัดสินใจหรือผู้กำลังตัดสินใจที่จะยื่นข้อเสนอซื้อเมาส์อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์หรือ ไลอันกาวันแบช อ่าเราต้องฟังคำนี้ให้ดีผมเห็นมีบางเพจแปลผิดไปแปลว่าเตรียมยื่น เตรียมยื่นมันแปลว่าจะยื่นแน่ๆและทุกคนเลยแต่ถ้าใช้คำว่าพิจารณาพิจารณาแปลว่า คิดอย่างถี่ถ้วนก่อนต้องไปคิดก่อนว่าจะยื่นใครบ้างหรือไม่ยื่นใครบ้างอะไรยังไงนึกภาพไหมแตกต่างกันระหว่างเตรียมยื่นกับพิจารณาจะยื่นเห็นความต่างไหมครับซึ่งผมย้ำนะครับว่าคริสบัตคอมบอกแค่ว่า พิจารณานะครับ นี่ กำลังคิดอยู่นะครับ อ่าคือยื่นแน่ๆแต่จะยื่นใครบ้างยื่นกี่คนอันนี้ไม่ทราบ นะอันนี้ก็คือข้อมูลจากผมขอเกริ่นข้อมูลเริ่มต้นจากเป็นสายหงก่อนทีนี้ครับเรื่องราวของแม็กอลิสเตอร์ผมก็มีมาอัปเดตกันด้วยนะ นักข่าวคนเมื่อวานที่ผมรายงานนะครับกาสตันเอดูนนะครับวันนี้ก็ไปออกรายการของทางในสื่ออาเจนอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วเขาก็ confirm ในรายการเลยนะเนี่ย นี่มีคนเขาอ่าเพจ All About Argentina เขาไปฟังมาแล้วก็เอามาเล่าให้ฟัง ว่า ไบรตันได้มีการแจ้งกับแม็กอลิสเตอร์แล้วว่าโอเคซัมเมอร์นี้เราจะอนุญาตให้คุณย้ายทีมได้เลย อ่าเราจะอนุญาตให้คุณย้ายทีมได้เลยนะ อ่าและบอกว่า เจ็ดสิบล้านนี่คือค่าตัวที่ไบรตันต้องการซึ่งทีนี้รายงานจากฝั่งอาเจนตรงกับทางอังกฤษแล้ว อ่าเจ็ดสิบล้านคือตัวเลขที่ไบรตันต้องการ โอเคครับ และเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ตอนนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุดเป็นรูปธรรมที่สุดมากกว่าทีมอื่นทีมอื่นยังไม่ได้เข้ามาคุยกับเอเย่นต์นักเตะ แบบจริงจังลึกซึ้งยื่นสัญญาให้ขนาดนี้ อ่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็ง ขณะที่อีกหนึ่งนักข่าวของอาเจนนะครับนั่นก็คือ อ่า เชอร์มานกาเซียกาโนวาสองคนนี้ทั้งคนแรกและคนนี้อยู่สื่อใหญ่อย่าง ที วาย ซี ทั้งคู่เลยโดยคนที่สองเนี่ยบอกว่าไบรตันเนี่ยก็พร้อมฟังทุกข้อเสนอที่จะยื่นเข้ามาแต่ตั้งไว้แล้วคือเจ็ดสิบล้านปอนด์ หลังจบซีซั่นยี่สิบแปดพฤษภาคม นะก็เดี๋ยวจะมาคุยกับนักเตะแล้วก็หาทางออกร่วมกันเลยว่าอ่ะคุณอยากไปไหนอะไรยังไงนะคือไม่ขวางไบรตันไม่มีคำว่าขวางครับ นะตอนนี้ให้เข้าใจตรงกันแบบนี้ เนาะ นะครับก็สื่อฝั่งอาเจนก็รายงานตรงกันหมดแบบนี้ครับว่าไบรตันพร้อมขายแล้ว แล้วก็ถ้าคนงงว่าเอ้ยแล้วทำไมแบบทีเมาส์เจ็ดสิบล้านมองว่าแพงก็เมาส์มันเหลือสัญญาปีเดียวไงแต่อลิสเตอร์มันเหลือสัญญาสามปีและอย่างต่ำนะครับ และฟอร์มกำลังขึ้นหม้อด้วยถูกไหม เมื่อกี้ผมข้ามไปเรื่องหนึ่งผมขอกลับย้อนมาพูดเรื่องของไลอันกรแบชคนซ้ายนะครับกองกลางของ บาเยิร์นมิวนิก แล้วก็ย้อนกลับไปที่ข้อมูลของพอจอยพอดีผมอ่านข้าม <laughs> ในสคริปต์ที่ผมแปลเป็นไทยมาแล้วนะครับก็ พอจอยบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะซื้อมิดฟิลด์ยืนพื้นสองคน แต่ถามว่าคนที่สามมีโอกาสซื้อไหมมีขึ้นอยู่กับราคา ดังนั้นสองคนแรกอาจจะแพงหน่อยได้อย่างเช่นเจ็ดสิบกับห้าสิบแต่คนที่สามมันจะต้องถูกหน่อยซึ่งในรายของไรอันกาเวนแบชก็อยู่ใน list รายชื่อนั้นที่อาจจะเป็น list ของตัวที่ราคาถูก ดังนั้นให้เข้าใจกันตรงนี้ครับว่าลิเวอร์พูลต้องการซื้อสอง แต่ถ้าสามจะต้องเป็นคนที่ราคาไม่แพงให้เข้าใจกันตรงนี้ คนที่สามนะต้องราคาไม่แพงอ่ะ ทีนี้ครับเรื่องราวที่ โอ้โห หนักเหมือนกันรายงานเป็นกระแสที่โหมหนักเหมือนกันนั่นคือเรื่องราวของมานูเอลอูการ์เต้เป็นมาเป็นสัปดาห์แล้วแต่ว่าเมื่อเมื่อคืนนี้ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างโหมหนักเป็นพิเศษเลย ขอเริ่มต้นที่สายข่าวของอุรุกวัยนะครับโรดิโก โรมาโนฮะไม่ไม่ใช่ฟาบิซิโอโรมาโนนะคนนี้ชื่อว่าโรดิโกโรมาโนครับแค่ชื่อหลังเหมือนกันเฉยๆนะ แค่นามสกุลเหมือนกันเฉยๆแต่คนละประเทศคนละมันมันซ้ำกันได้ไม่ไม่ได้เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วครับผู้ติดตามกว่า สี่แสน คนก็ถือว่าเป็นสายข่าว tier หนึ่งของอุรุกวัย เขาก็ confirm นะครับว่า ลิเวอร์พูลกับสปอร์ติ้งลิสบอนตอนนี้กำลังคุยในดีลของมานูเอลอูการ์เต้กันอยู่ โดยคุยกับเอเย่นโดยคุยผ่านเอเย่นคนกลางด้วยนั่นก็คือจอร์จเมนเดสนะครับเป็นตัวกลางโอกาสย้ายของอูการ์เต้สูงมากๆในซัมเมอร์นี้แม้จะยังไม่การันตีหรอกว่าจะเป็นลิเวอร์พูลไหมหรือทีมอื่นเพราะว่ามันก็มีหลายทีมสนใจ นะ แล้วก็สโมสรเก่าสโมสรแรกครับเฟนิกซ์ นะสโมสรแรกอย่างเฟนิกซ์เนี่ย ที่อยู่มาตั้งแต่เป็นเยาวชนมีส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ในการขายด้วยถ้าเกิดลิสบอนขายเท่าเท่าไหร่จะมีส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ขายในส่วนนั้นลิสบอนมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ตั้งค่าแบบในสัญญาของอูการ์เต้เนี่ยฉีกอยู่ที่หกสิบล้านยูโรหรือประมาณห้าสิบสามล้านปอนด์ถ้าคิดเป็นเงินปอนด์นะครับซึ่งตอนแรกเราเคยได้รับข้อมูลกันมาเข้าใจว่าไอ้สโมสรที่ต้องมีส่วนแบ่งเนี่ยคือฟามิเกาฟามิเกาเป็นทีมที่สอง แต่ทีมแรกอ่ะมันคือเฟลิก ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจริงๆว่าเฟนิกอ่าส่วนแบ่งที่ลิสบอนต้องแบ่งเนี่ยจะแบ่งให้กับเฟนิกหรือฟามิเกาแต่ทีมใดทีมหนึ่งแน่ๆตอนนี้ข้อมูลมันยังแย้งกันเรื่องนี้ นะครับ อีกหนึ่งแหล่งข่าวนะครับ อันนี้สื่อในโปรตุเกสนะ ซี เอ็ม Journal นะฮะ เขาบอกว่า โอกาสในการย้ายของมานูเอล อูการ์เต้มาลิเวอร์พูลเนี่ยนะเขาบอกว่า now a matter of time ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว คืออารมณ์ประมาณว่าชัวร์แน่ไปแน่ขึ้นอยู่กับเวลานะครับ แต่สปอร์ติ้งลิสบอนไม่พอใจครับที่ลิเวอร์พูลมาคุยกับนักเตะในระหว่างซีซั่น แล้วก็ไม่พอใจด้วยที่เอเย่นออกมาเอเย่นออกมาพูดล่าสุดเมื่อวานไงว่าอ๋อลิเวอร์พูลสนใจแต่ก็มีหลายทีมสนใจด้วยไม่พอใจกับคำพูดของเอเย่นด้วยคือซีซั่นมันยังไม่จบอย่าเพิ่งพูดอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็มีการแบบแจ้งเตือนมายังลิเวอร์พูลแล้วว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลระวังนะ ถ้ายังคุยกับนักเตะเราไม่เลิก ตอนเนี้ยถ้ายังคุยกับนักแอบไปคุยลับหลังก่อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวเราจะฟ้องร้องเราจะลงโทษได้นะอารมณ์ประมาณนั้นซึ่งลิสบอนทำได้นะ ถ้ามีหลักฐานนะครับ ถ้ามีหลักฐาน เออแต่เป็นการขู่แล้วล่ะคือลิเวอร์พูลถ้าอยากจะคุยกับอูการ์เต้เนี่ย คือทางนี้สปอร์ติ้งลิสบอนก็คงขู่แล้วล่ะมาคุยกันเองมาคุยกับสโมสรอย่าเพิ่งไปคุยกับนักเตะ อารมณ์ประมาณนั้น นะครับ อ่า ทีนี้สรุปอีกทีนึงเราจะเห็นว่า ดีลของอูการ์เต้มันก็ร้อนแรงแต่ มันจะ ส่วนใหญ่เห็นไหมมันจะมาจากทางสื่ออุรุกวัยซึ่งเป็นบ้านเกิดของนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นคุชแมนโรดิโกโรมาโนเห็นไหมอันนี้อุรุกวัยหรือจะเป็นสื่อในโปรตุเกสเองอย่างเช่น Record ซี เอ็ม Journal หรืออีกหลายๆสื่อ จะเป็นทางไม่อุรุกวัยก็โปรตุเกสลีกที่นักเตะอยู่ อ่าลิสบอนอยู่ในโปรตุเกสแต่นักเตะเป็นคนอุรุกวัย เห็นไหมฮะไม่มีสายหงคนไหนเลยที่ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจนะเล็งไอ้นี่เป็นเป้าอันดับแรกๆนะไม่มีเลยสังเกตไหมครับ สายข่าวหงสายข่าวหง ไม่มีใครบอกและ ปฏิเสธแล้วด้วยครับล่าสุดครับอย่างที่ผมบอกมันมีการแย้งกันเกิดขึ้นนิวโจนครับนิวโจนของ โก ดอท คอม นี่ก็เป็นนักข่าวสายหงที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงนะครับ เขาบอกนะครับว่าแหล่งข่าวที่เขาได้รับมายังปฏิเสธอยู่ครับ ปฏิเสธข่าวลือระหว่างลิเวอร์พูลกับมานูเอลอูการ์เต้ โดย confirm ว่า ณที่เขาได้ข้อมูลมานะย้ำว่านิวโจนเขาได้ข้อมูลมาแบบนี้ว่า อูการ์เต้ไม่ใช่เป้าหมายของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ โอ้โห กลายเป็นงานหยาบเลยครับ นะเนี่ยมันก็มีการทีนี้มันก็เป็นวิเคราะห์กันในโลกออนไลน์นะครับ Anfield Edition ก็บอกว่าโอ้โหมันเป็น conflict กันจริงๆสื่อโปรตุเกสกับอุรุกวัยไปทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลไปคุยกับลิสบอนแล้วด้วยคุยกับนักเตะไปแล้วด้วยนู่นนี่นั่นมากมายเลยเป็นเต็งเลยอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปแต่ในขณะที่สื่อฝั่งอังกฤษ กลับออกมาปฏิเสธโดยเฉพาะยิ่งอ่ะโอเคสื่อทางฝั่งอุรุกวัยหลายๆคนที่นำแหล่งข่าวมารายงานที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็น่าเชื่อถือ เป็น tier หนึ่งของอุรุกวัยแต่ นิวโจนก็เป็น tier หนึ่งเหมือนกันสำหรับผม tier หนึ่งครึ่งอะแบบอาจจะไม่ถึงหนึ่งดีแต่ก็เป็นน่าเชื่อถือคือถ้าเขาไม่ชัวร์เขาก็คงไม่ออกปฏิเสธเขาคงสอบถามวงในของสโมสรไป เว้นแต่ว่าวงในสโมสร จะ เขาเรียกอะไรอะ ฝากโกหกมาอีกทีอะ บีบมาอีกทีคือสมมุติผมอ่ะผมเป็นนักข่าวสายหงส์ผมรู้จักคนในวงในสโมสรลิเวอร์พูลผมถามเข้าไปถ้าวงในบอกมายังไงผมก็ต้องบอกตามนั้น นึกภาพออกไหม ซึ่งถ้าเขาไม่ได้บอกความจริงผมก็คงรายงานในสิ่งนั้นตามด้วยเพราะผมก็ไม่รู้ ผมก็แค่รับแบบเหมือนรับข้อมูลต่อจากวงวงในสโมสรนำมาบอกเป็นเหมือนกระบอกเสียง นึกภาพออกไหมฮะ เนี่ยมันยังแย้งกันอยู่ดังนั้นติดตามครับคือถามว่ามันมีเคสไหนไหมที่ แบบ วงในปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ได้มีมันก็มีบ้างเช่นตีอาโก้คันทาร่า อันนี้ชัดเจนสุดแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราได้จริงๆจะต้องมีการ confirm จากวงในสโมสรด้วยว่าแบบสนใจจริงๆนะแล้วก็ได้คนนั้นจริงๆด้วยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นน้อยเคสมันมีเหมือนกันอย่างที่บอกน้อยเคสที่แบบ วงในปฏิเสธและสุดท้ายได้ ผมนึกออกตอนนี้แค่เตียโก้คนเดียว และให้สังเกตอย่างหนึ่งอูกาเต้นี่เป็นกลางรับแต่สังเกตไหมบีฟจากพวกพอจอยพวกเดอะคริสบัตคอมหรือแม้กระทั่งนิวโจนจะไปทางเดียวกันก็คือสามตัวหลักๆที่เราสนใจไปทางเมสันเมาส์แม็กอลิสเตอร์แล้วก็ไลอันกอร์แบชเป็นหลัก และทั้งสามคนสังเกตไหมว่าไม่มีใครเลยที่เป็นกองกลางตัวรับธรรมชาติ ถ้าวงในสโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้โกหกเรา นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลเล็งพวกมิดฟิลด์เชิงรุกมิดฟิลด์ box to box เบอร์แปดมากกว่าเบอร์หกแสดงว่าลิเวอร์พูลอาจจะไว้ใจแล้วว่าเอ้ยฟาบินโญ่มันเริ่มคืนฟอร์มแล้วในช่วงหลังฟาบินโญ่เล่นเบอร์หกได้แล้วก็มีบายเซติดที่พร้อมจะให้โอกาสต่อแบบนั้นหรือเปล่าสุดท้ายเรื่องราวเหล่านี้ต้องติดตามกันต่อไปครับโห เหมือนหนังละครเรื่องยาวจริงๆฮะ นะ อ่ะดูเย่เซเรต้าซาครับสั้นๆและกันเจมส์เพียสบอกว่า ก็ยังอยู่ในรายชื่อลิเวอร์พูลเคยมีข่าวในอดีตจำได้ไหมตอนนั้นอยู่มาร์เซยแต่เราพลาด แต่ลิเวอร์พูลก็ยังคง scout อยู่แม้ว่าตอนนี้ปัจจุบันมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ตามก็แค่บอกว่าลิเวอร์พูลยังสนใจยัง scout ตามดูนักเตะอยู่ปัจจุบันยี่สิบหกปีแล้ว อีกเรื่องนึงที่เจมส์เพียสบอกคือเจมส์เพียสเนี่ยเขาไปพูดในรายการพอดแคสต์นะ บอกว่าเตเลมันก็อยู่ในรายชื่อลิเวอร์พูลเหตุผลเดียวเลยที่ลิเวอร์พูลสนใจเตเลมันเพราะว่าฟรี ผมว่าเรื่องนี้มันมันไปสอดคล้องกับเรื่องนี้นะ ตัวที่สามอ่ะสองตัวแรกถ้าใช้เงินตัวที่สามมิดฟิลด์อาจจะต้องเป็นพวกฟรีหรือพวกราคาถูก เตเลมันก็อาจจะเข้าข่ายนั้นแต่ว่า ลิเวอร์พูลไม่ได้มองเป็นเตเลมันเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆครับมองเป็นอันดับรองรองรองเท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยคือแบบเพราะเราแทบจะไม่ได้เห็นข่าวเชื่อมโยงกับเตเลมันเท่าไหร่เลยนะ โอเคทีนี้ครับมาดูกันที่ preview กันบ้างนะครับ ลิเวอร์พูลครับ เตะวันจันทร์นะฮะคือแต่ผมขอให้เพื่อนๆดูโปรแกรมก่อนนะมันสำคัญมากนิวคาสเซิลเจอลีดวันเสาร์ดังนั้นวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชียร์ลีดอย่างเต็มที่เลย ให้หยุดนิวคาสเซิลในขณะที่คู่สามทุ่มแมนยูเจอกับวูฟเนี่ย ก็ต้องเชียร์วูฟอย่างเต็มที่เลยให้หยุดแมนยูครับ ถ้าความหวังของเรานะเราต้องเชียร์แบบนั้น ส่วนวันอาทิตย์ครับก็ไม่มีลิเวอร์พูลเตะครับแต่วันอาทิตย์จะมีพวกนี่ พวกโซนทีมลุ้นแชมป์นะเอเวอร์ตันแมนซิตี้อาร์เซนอลไบรตัน อ่ะ ส่วนเราวันจันทร์ย้ำอีกทีหนึ่งวันจันทร์ของเราวันจันทร์ครับต้องย้ำจันทร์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 ให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปรอดูเจอกับเลสเตอร์เดี๋ยวไม่ค่อยมาว่ากันแบบว่า แต่ว่าผมขอ preview เพราะว่าข้อมูลมันมาแล้ว นัดแรกที่เจอกันในซีซั่นนี้เล่นที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง นะแล้วก็ ผลงานโดยรวมลิเวอร์พูลกำลังยอดเยี่ยมชนะมาหกนัดรวดในขณะที่ลีดไม่ชนะอ่าไม่ใช่ลีดเลสเตอร์ไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อกันแล้วนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ฟูแล่มมาสถานการณ์ของเลสเตอร์ก็ย่ำแย่ครับอันดับสิบแปดอยู่ในโซนตกชั้นครับ อยู่ห่างจากโซนปลอดภัยสองแต้มคือ เลสเตอร์ต้องกระเสือกกระสนเต็มที่เหมือนกันอะคือถ้าแบบทำแต้มหล่นแล้วเจอแต่โปรแกรมยากๆด้วยมีโอกาสตกชั้นสูงเลยนะฮะดังนั้นพวกเขาใส่เต็มเจอกับเราแน่ ทีนี้ความพร้อมครับลิเวอร์พูลเนี่ย คล็อปก็ confirm สั้นๆว่าฟิมิโน่ใกล้แล้วจริงๆใกล้แล้วแต่ยังเลสเตอร์ยังเบรกไว้ก่อน ดังนั้นเกมกับเลสเตอร์ก็ยังคงไม่เห็นชื่อฟิมิโน่ครับ รายชื่อที่คาดครับอ่ะโอเคขอดูฝั่งตรงข้ามแป๊บนึงนะตัวเจ็บของเขาจะมีเจมส์จัสตินนะครับเลสเตอร์นะ เวสเตอร์การ์ดเฮียนาโชพวกนี้ยังบาดเจ็บอยู่ส่วนเบอร์ทานต้องรอเช็คความฟิตส่วนของเราก็พวกเจ็บยาวพวกแรมซี่บายเซติดเกอิต้าพวกนี้ก็ยังไม่พร้อมเตียโก้ก็ผ่าผ่าสะโพกไปแล้วส่วน ฟิมิโน่ก็ยังไม่ฟิตอาจจะต้องรอนัดถัดไป รายชื่อที่คาดลิเวอร์พูลก็คงอาจจะเป็นเซตประมาณเดิม คือฮูสกอร์ก็เดาว่ากักโปอาจจะไปเล่นตรงแทนเฮนโดแหละมิดฟิลด์ตัวฝั่งขวาเหมือนเดิมแล้วก็โชต้าเล่นหน้าเป้าดีอาร์ปีกซ้ายซาร่าปีกขวา ที่เหลือก็เหมือนเดิมแบบนี้ ใช่ไหมอาจจะใช่ก็ได้หรือเฮนโดอาจจะกลับมาเป็นตัวจริงแล้วกักโปมาเล่นเป็น false nine ก็ได้ เราก็ต้องรอดูส่วนเลสเตอร์ก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง วาร์ดี้แมดดิสันบาร์นส์ตีเต้นะครับเตเลมันเอ็นดีดีโชยอนคูฟาสคริสเซนเซน อ่าคาสตาแล้วก็ อีเวเซนนะครับ อีเวเซนโอเคประมาณนี้ ส่วนเรื่องการลุ้น top four เจอเกนคล็อปก็บอกว่าแน่นอนพวกคุณถามผมว่ามีโอกาสไหมที่ลิเวอร์พูลจะได้ top four ในอดีตเราก็เคยสร้างปาฏิหาริย์ในการไปเล่น top four หลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็น ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่อาริซงขึ้นมาหม่งแล้วก็ทำให้เราได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหรือจะเป็น อ่า แบบปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในอดีตไงชนะบาร์ซ่า สี่ศูนย์ อะไรแบบเนี้ย ใช่ เรา ต้องพยายามในส่วนของเราเองคล็อปบอกว่าเราต้องชนะสี่นัดสามนัดที่เหลือ แต่มันไม่ได้อยู่ในมือเราเพราะถ้าคู่แข่งเขาชนะในเกมที่เหลือของเขาได้ คู่แข่งเขาก็ได้ไป top four ด้วยความที่แต้มเราตามอยู่และโปรแกรมคู่ต่อสู้มากกว่า เห็นไหมฮะ เราตามแมนยูแต้มหนึ่งตามนิวคาสเซิลสามแต้มแต่ทั้งสองทีมมีโปรแกรมในมือ และผมจริงๆผมวิเคราะห์ไว้ใน stream เกม FIFA ร้อยสี่นะมาดูได้ในตอนเมื่อวานนี้แล้วก็มีเรื่องราวดาวรุ่งเลยนะหกดาวรุ่งหกดาวรุ่งลุ้นอาจจะได้ขึ้นชุดใหญ่บ้างบางคนเนี่ยแล้วก็วิเคราะห์ top four ในนั้นด้วยไปดูย้อนหลังกันได้นะครับเกี่ยวกับ stream เกม FIFA ร้อยสี่หัวข้อนี้คุยกันอย่างมันเลยนะฮะแล้วก็อ่ะย้อนกลับมา กับแมนยูเนี่ยถ้าดูจากโปรแกรมอ่ะ เราต้องลุ้นให้แมนยูสะดุดสักสองนัดและเราชนะรวดเราจะได้ไปแชมเปี้ยนลีก แต่ถ้ากับนิวคาสเซิลเนี่ย คือแมนยูเนี่ยสะดุดสองนัดแค่เสมอเนี่ยแต้มหล่นสี่แต้มเราได้แล้วนะเราโอเคแล้วนะแต่กับนิวคาสเซิลต้องหล่นอย่างต่ำ หกถึงเจ็ด แต้ม ซึ่งนั่นแปลว่านิวคาสเซิลต้องแพ้สองนัดเลย แล้วเราต้องยิงให้เยอะเพื่อให้ลูกได้เสียแซงด้วย มันก็จะเป็นโจทย์ที่ยากมากกับนิวคาสเซิลแต่ว่านิวคาสเซิลโปรแกรมยากกว่า นิวคาสเซิลมีเจอเชลซีนัดสุดท้ายมีเจอไบรตัน มีเจอลีดหนีตกชั้น อย่างเงี้ย มีแต่เจอทีมที่ต้องกระเสือกกระสนทั้งนั้นเลย ดังนั้นโอกาสของเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ยากไม่ไม่ได้ง่ายครับ ผมสำหรับผมเนี่ยโอกาสลุ้น top four ของเรามีอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ไม่ง่าย นะยังยากยากโคตรๆเลยแหละแต่มันก็ยังทำให้เราได้ลุ้นอะไร ไปจนถึงนัดสุดท้ายเหมือนบ้างเหมือนกันยกเว้นว่ายกเว้นว่าถ้าเราไม่ชนะเลสเตอร์ก็โบกมือลาเลยแต่ถ้าเราเก็บชัยชนะไปถึงนัดสุดท้ายได้ เราก็มีลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายครับ โอเคประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ ใครชื่นชอบกันง่ายๆแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับสามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยวันนี้หมดเวลานะครับอย่าลืมนะครับดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจากซูซูกิสวัสดีครับ